ใช่มันฟันไม่โดนหรอกรอบ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเข้าซอกนี้เลย
Thank you.
เอ้า
รถมีกุญแจ
เฮ้ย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 มันไม่ได้อ่ะ มันลงไม่ได้อ่ะ
เอา
ปล่อยโทษปล่อยโทษปล่อย
มันปิดลงนี่ลงนี่
เย้บอย
ลงไม่ลงอ่ะ
ไม่ใช่กุญแจโทษมึงทำอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยโคตรโยนเลย
ข้างหลัง
เออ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 แทงหลังแทงหลัง
มีกุญแจมีกุญแจ
โทษเอาโทษโทษ เอ็ม วี พี
เฮ้ยเฮ้ยมันจะ
รู้ดีเหี้ย
ไอ้เฟิงหมินไอ้เบส
เออมึงแก่ดีมึงแก่ดีมึงแก่ดี
เฮ้ยเฮ้ยหัวกูจะระเบิดแล้ว
มึงอย่าโลกดิมึงอย่าโลกดิ มึงต้องควบคุมสติตัวเองนะเหมือนที่ปานามานะ อันนี้ที่เกาหลีนะไม่ใช่ปานามาแล้วอันนี้คือที่เกาหลีนะ
ไอ้เบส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 เครื่องรุ่นเครื่องของกูของข้างนอกของกูเบส
เออเออวิ่งมาดิวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เบสอย่าบล็อกอย่าบล็อกนะขอร้องนะกูจะตายห่าแล้ว โอ้โห ไอ้ยูเลยนะ
เจไม่ทันเจโชคดี ไม่ทันไม่ทันเจลาก่อนเจทุกคนดูครับดูเจนะเรียบร้อย
กูพันเนี่ย
ย่อหน้าประตู โทษไปแล้ว
ตามจริงที่เตรียมตัดคลิปเลย
คือตอนมันง้างอ่ะตอนง้างง้าง
เฮ้ย เฮ้ย ผีอยู่ไหนบ้านฟ้าขวาล่างผีอยู่ไหนตอนเนี้ย
ตูดเพี้ยนไม่ตูดเพี้ยนเปล่า
ตูดใครดูกู กูอะไรวะอ้าวไอ้เหี้ยเจ็ดแม่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่
แม่ฮิตบ็อกเฮียจัดจริง
เฮ้ย
ทำไม้ก่อน
เฮ้ย
ทำไม้ทำไม้ก่อนไม่ไม่ไม่เจ็บอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอยู่ข้างนอกข้างบนวะ
หน่อยมาปลดหน่อยคนละ
โทษโทษเต้นแล้วกันโทษเต้นแล้วกัน วิ่งตามเดี๋ยวปันให้
ไอ้กูปลดเองกูปลดเองไม่ต้องมาละ
มันไม่ได้อะ เดี๋ยวมันก็กดออกอีกอะ
จุกรู
ฟัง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 
ในบ้านใหญ่มีเปล่า
ปั่นไฟ
จริงจ้า
ชิว ไม่มันเอาจริงว่ะ
ตรงทางบ้านฟ้ามีตลาดนัดนะ
ทางทางนี้เก็บอยู่ว่าเก็บอยู่
แล้ว ชิงต่อ
เอา
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยตะลือตกบ้านมึงเรียกมึงเรียก อุ้ยโอ้ยอุ้ยสยาไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยห้องนี้หูโอ้โอ้ยพับไปไม่ได้พับไปแล้วด้วยพับก่อนด้วย
เฮ้ยไอตัวนี้มันมีเสียงหัวใจ
ตกใจเลยเหี้ยโอ้ย
พี่เสียดิ
ไอ้เหี้ย
ออนมาช่วย
เฮ้ยไม่เปิดไม่มีคนแกล้งมีคนแกล้ง เฮ้ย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 
หาจังหวะได้ได้ได้ เฮียเบนเป็นเชี่ยเนี่ย
จานเจอย่าเลยดิโอ้โห
เฮียเบนไอ้สัตว์
ฆาตกรเบานี่ฮัลโหล
จานเจมันเลยอย่างนั้นวะโอ้โหจบแล้ว
เกินไป
ทำไมจานเจเลยแบบนั้น โอ้โห
กูแสบคอเลยวะ
อันนี้ไม่มีจงมาครับเมื่อกี้
เลยเก่งเกินจานเจ
บอกว่า